กลับก่อนนะคะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ จ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังสิกลับกันแล้วพี่น้อง แต่ว่าสิย่างไปนะ สิย่างไปบ้านพี่นาง ตะกี้ว่าเพิ่นว่าสิมารับ แต่ยากเพิ่นมารับแล้วก็เลยย่างขึ้นมันใกล้ๆนี่เอง แต่ว่าของก็จะเยอะหน่อยนะคะพี่น้องเอ๋ย ลาพี่นิกแล้ว
โอ้ย
หาบเอาอีเฒ่าหาบ
พะรุงพะรังค่ะพี่น้องค่ะ ไป เดี๋ยวจานใบหนึ่งนะคะ
ไปเก็บเอาแน่
กูไม่มีมือแล้ว
มึงกะถิ่มโทรศัพท์มึงนั่น
กูไม่มีมือเลยค่ะ
นั่นอำมาลากำลังมานะครับ ผมมีกระติบข้าว
กลับก่อนนะคะ
อันนี้อำมาลา ของอำมาลา โอ้ ได้แตกแดกปอดจ้า โชคดีอ้าย โชคดี
เมือหาเกี่ยวข้าว
ยังไม่แล้วเกี่ยวข้าวบ่
ข้าวหาก็สิเกี่ยวข้าว เออ คุณไม่ได้อาบน้ำจังหวะนี่สู
ตกลงมึงตื่นแล้วบ่นี่นะ หรือมึงฝัน
โอ้ย แม่นาฬิกาบ่ปลุกกูก็บ่ได้ตื่น เออ ในปลุกสามเครื่องน้ำบลึมบลึมบลึม สาวหาจักเมาเนาะ จะอยู่ทางใด
คือหมู่แต่ว่า
สะห้อง
ถูกต้อง
ไปลองหาโคยไปจะโคยละ
เมาอีน้อย
กินอยู่ขนมปังนี่
เอาขนมปัง
มีแต่ขนมปัง โอ้ย มันจะแตกยังบ่ลงดอก มันจะแตก
พี่น้องคะ คลิปนี้ก็จะฝากไว้ส่ำนี้เลยจ้า ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะ
ว่ากินแต่เบียร์นะ บ่ได้กินเหล้า
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่โอ
กูก็กินสองขวดกับอีเฒ่า สามขวดก็บ่เบิด นี่ย่างอยู่นะ ย่างอยู่นะขวดหนึ่ง
ย่างอยู่ขวดหนึ่งอะ ถอนเอาไหม
คิดเห็นก็จะให้เอ้ย สามลัง สามเกต สี่คนกินเลย
เอามาเท้ากล้องนะ นั่งคอยขี้แข็งอยู่
ไปเลยมันสิช่วย
ช่วยอีกแต่ช่วยก็รับทันมา แล้วยังแต่งตัวอยู่
ห่อข้าว
โอ้ย เมือกะปาดมึงสิได้ขาม
บ่ ลาวนั่น เราไปเฮ็ดงานใด
นี่แต่เราบ่ทันได้แล้ว นั่งซะก่อนอีห่า มึงแบกของมึงมาเนี่ยกับอีเฒ่านั่นจนหาบเอาสิ มันโพด ตะกี้เราว่าเราสิไปรับ
มาซื้อของเนาะ
โอ้โห แตก
นานๆมาเถอะจ้า มาไทยเถือก ซื้อมาเท่าไหร่ก็ซื้อให้มันหมด เรื่องนี้นะ มาดึงใส่ยังกูอีเสีย มาดึงใส่ยังกูคืน อายพี่อายน้อง
ว่าแม่นกูว่า เอ้า มื้อน่ะนมมึงคือบ่แปด แต่มื้อนี้มันคือบ่สี่
แม่นโลโลเลเล
กูว่ามันไว้ตอนนี้กูว่ามันต้องได้นั่นแหละล่ะครับ เนาะ เป็นบ้าบ่เสียเงินปานนะ เพราะว่าสิบ่ได้จะแตกแดกปอด
บ่ได้สิแตก
โง่ตายแท้
ดีแต่สู้บ่ไปนำกู กูพายรถกูลงทีบ กูย่างประมาณ 1 กิโล ไปลงหม่องผิด เขาไปส่ง ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งหม่องสามแยก ย่างบัดลัดป่ามันเบ้อ
ลัดป่ามันโห ได้ ดีแล้วที่กูบ่ไปนะ คันซั่นกูสิไปปล่อยอยู่แถวนั้นอีก ฮ้อนก็ฮ้อน เมื่อวานนี่บักฮ้อน
แดดก็แดด แดดฮ้อน
แต่ว่าเคยไปพัดลง
เอาใครเฮ็ดใหม่เนาะ เมื่อก่อนถนนดินแดงรุงรัง เขาสิลาดยางเลยเด้อ ทางเข้า
เอาก็เดี๋ยวว่าบอก
ทางออกหน้าซื่อ
ๆ เดี๋ยวว่าบอกชื่อบ้าน เพื่อนเราอยู่หน้าผม
คือแบบบ้านกูละ ออกไปทางหน้ากูนะ ออกไปทางหน้ากูนะ เนาะ
ลงที่ค่ะ กระเทยลงที่ อ่างขังใจ โอ้ย รถก็คืองามๆ เถอะน้อง
ฮะ
ว้าว
รถบอก
กูว้าว กูคิดว่ากูมาล้อรถ เอาอีก จ้า สิกลับแล้ว อยากถามกับว่าถาม
ให้กูบอกมานี่นะ รถน้องผู้เยอะแยะ รถตู้แป๊บเดียว กูคือ
เอามึงมาเกือบบ่ได้เฮิงปานใดเด้เนาะ มานี่นะ
ว่าแม่จะมาทำปากช่องหยัง
ใกล้ๆ นี่นะ
แต่เขาออกมามันดู สวัสดีเจ้าเช้าจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็พี่นางจะไปส่งนะคะ พี่น้องค่ะ พี่ม่อนนั่นได้อันซื้ออันเอียงก็ซื้อตั๋วน่ะสองรอบเพราะว่าน้อง
ตั๋วยังเครื่องนะ
ตั๋วเครื่องบินนั่น
เอา
สวัสดี
บ่ได้อัน
จองผิดมื้อว่ะ
หาพี่นางจะไปส่ง
จองผิดมื้ออีหยังไอ้เนี่ย
จองผิดวัน
ให้วัน
วันนี้ก็พี่นางลำบากพี่นางนะคะ พี่นางจะไปส่งเหมือน
ร้านไปจองให้วันไหนนั่นน่ะ
ร้านจองให้
เป็นเหรอ
12
มันเป็น
วันที่ 12 พุ่น
12 วัน
เพิ่นลืมเบิ่งวันนั้นนะเพิ่นจองเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งเป็นวันที่ 6 เพิ่นว่า แต่นี่เพิ่นไปเช็คอิน เขาบอกวันที่ 12 เพิ่นก็ต้องซื้อตั๋วมาอีก เพิ่นจ่ายค่าเครื่อง 4,600 เลยนี่
อ่างเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่นั่งเครื่องธรรมดานะคะ 4,600 นะคะ กลับครึ่งชั่วโมง 4,600 เอาสิ
เดี๋ยวมาลากินข้าวบ่
บัว
เอาสิพี่นาง
กินยังบ่ลงอีหลีเหรอ นี่ยังบ่ว่าลง
ย่างตลาดได้บ่
จ้ะ
ไปเดินตลาดเสร็จแล้วพี่นางจะไปส่งที่ท่า
โอเค
จะได้ไม่พะรุงพะรังกัน
จ้ะ
ค่ะ
ตลาดก็อยู่ในหั้นแม่นบ่
เออ ตลาดวันจันทร์ก็บ่ได้
ตลาดในหั้นนั่น
พิเศษยังคะ
บ่แม่น บ่ได้อยู่ในตลาด ที่ตลาดเมืองเทิงพุ่นนะพี่
มันหม่องเฮาขึ้นมาบ่แม่นบ่
เออ ตลาดนัดวันจันทร์นั่นแหละ
ตลาดนัดวันจันทร์
ตลาดยังที่หม่องเฮาขึ้นมาโปโลแล้วก็แม่นรถน่ะ
อันนั้นมันก็บ่แม่น เขาก็ขายของอยู่ในอันด่าน
ค่ะ
ขายของในด่านค่ะ มันไม่ใช่ตลาดค่ะ
ขายของในด่านเฉยๆ
อันนี้คือตลาดวันจันทร์ที่คนลาวเขาแห่มาซื้อนั่น
อ๋อ
มาเอาของไปขายในนั้น นี่ค่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ เราก็จะได้เดินทางแล้วค่ะ ไปเดินตลาดก่อนจักหน่อยนะคะ ที่เขมราฐ ทุบของเผาเข้าไป วันนั้นว่าเลิก เลิก
ซุ่มนะ
มึงบ่ต้องเสื่องดอก หางมึงน่ะมันเก้าหางพุ่น
พี่นายแห่งว่า เนี่ย กูนึกว่ามึงบ่เอาลง เปิดคลิปมาเห็นอำมาลาสูบยา อีเหี้ย มึงเป็นคนเอาลง อีห่านี่ก็ กูนึกว่ามึงไปเลย
กูใช่มันหมด จะเกาะให้มันเสื่องอยู่หั่นแหละ
บ่ได้บอกว่าเลิก กูเซาสูบ ว่าจะสิกูเซา มึงเข้าใจว่าเซาบ่
เทื่อหน้าเทื่อหลังแล้วมึงบ่ต้องเว้า ว่ามึงสิเซาสิเลิกสิหยังนะ มึงบ่ต้องเว้า เฮ็ดหยังบ่เคยได้นะ บ่ต้องให้มันหลุดปากออกมา เสีย ประจานตัวเอง ปอบ
หัวอกคนเหงา
เหงาหาสิแตกอีหยัง เป็นโรคซึมเศร้าบ่
บ่มีผู้บ่าวนำหมู่
ไปเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า แล้วพวกเราก็จะได้กลับบ้าน ลาก่อนนะคะ โอกาสหน้า
ฉันไม่ได้อาบน้ำ ฉันฮ้อน ฉันคันคาย
โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ ตอนมาน่ะคือว่าหน่อยเดียวบ่สู้ อีห่านี่ส่งไม้น่ะจนดากขาด จะโพดว่ามึงตูด
แม่นบ่
เออ
อะไรนี่
กระดากขาดแล้วพุ่น ไปนั่งอีหยัง ผู้ชายต่ำได้ขนาด เอ้ย พี่ไปมองกระเป๋านะ เออ
อุ้ย ได้แล้ว
โอ้ย ผู้อีห่าเบิ่งคาบอีหยังอันนั้นน่ะ เป็นเวิ้งเป็นเวิ้งอยู่ โอ้ย พุ่น บ่ได้ว่าบ่ได้ มึงอย่าเว้า เอาคืนหน่อยไหมของ
ใส่เลยค่ะ ใส่เลยค่ะ
นั่นน่ะว่าบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ ดากเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งอยู่ ไปค่ะ พี่นางจะไปส่งที่เขมราฐ แล้วก็ไปเดินช็อป อัน <coughs> ตลาดนัดวันจันทร์นิดหน่อยนะคะ
เฮ็ดงานเหรอ
ไปค่ะ
เฮ็ดงานศูนย์เด็กค่ะ ครูพี่เลี้ยงเด็กน้อยค่ะ
อ๋อ
เดินกันแล้ว
ก็รบกวนพี่นางเช่นเก่าเช่นเคย
จะพาไปเที่ยวค่ะ
รอบมารอบก่อนพุ่นแพงเราไปส่งอยู่มุกพุ้นค่ะ
จะพาไปเที่ยวนะคะ
แต่คราวนี้เราข้ามเขมราฐเฮาก็บ่ได้ไปไกลปานใด ไปส่งแล้วเอื้อยเพิ่นก็สิกลับมาทำงานต่อ
พี่นางก็บ่ได้เอายาแก้ปวดแก้ปวดอะไรวะ
ไม่ปวดหรอกค่ะ
ปวดเนาะ แข็งแรงกันแล้วเนาะ
ค่ะ หายแล้วค่ะ ตลาดแล้ว
ที่ตลาดเต็มมาเลยแถวนี้ค่ะ
ไปตลาดกันแป๊บ
นี่มันวัดหรือโรงเรียน
วัดค่ะ
เดินตลาดก่อนพี่น้องเอ้ย แป๊บหนึ่งเนี่ย พี่นางก็คือกลับเข้ามาอีก ซื้ออะไรเท่ากับบ่กางเกง ซื้อกางเกงนะ ก็เอานะแม่นี่ซื้อไปฝากผู้บ่าว
ไม่ผัวดิ ผู้บ่าวกูไม่มี
แต่กูมี กูซื้อ
เออ มึงก็ซื้อไปฝากสิ กูไม่มีผู้บ่าวของมึง
ไปไปไป เราไม่ต้องดู
เออ
แป๊บหนึ่งนะพี่นางจะรอแล้ว 7 โมงแล้ว แม่นหยังมาในสู ซื้อแนวตองกระปุ้นบ่บัด ฮะ
นางบอกว่าจะทำมันผ่านป่ามันไม่ใช่แบบนี้
เออ ผ้าม่านเหรอ สวยนะ
เออ
แต่เราไม่ใส่ค่ะ เราไม่มีหน้าต่าง ใช่แล้วพี่นางเราไปถ่ายใช่ข้างนอกปุ๊บ สัญญา
รีบเดินนะ เดี๋ยวพี่นางจะเข้าไปนะ
สัญญางไปหาอัน ซึ่งซิงซิงเขาเจ้าอยู่ทางใดวะ มันใหญ่อะ บ่ฮู้จักสิเดินไปทางใด หม่องเขาขายกระโปงกระแป๋งน่ะอยู่ทางใด เหรอ นี่สู
นี่เหรอ กูใส่มันที่ผัวจอดอยู่
ทำไมไม่เอาเสื้อคู่ล่ะ สีเดียวกัน เจ้า นั่น อีนี่ก็อิจฉาเขาบอก นั่น
เพื่อมาได้ให้กระซื้อลาย
เดี๋ยว เพื่อผู้ชายมานอนค้างคืนไง
เพื่อเปลี่ยนเหรอ
ซื้อเงินกู
เออ
เดือดร้อนเหรอ
โอ้ หลายๆ ตัวรถเด้อ พี่น้องกัน
สแกนจ่ายกัน
อยากค่ะ มึงจะสแกนเท่าไหร่ สแกนโลก
ถ้าพี่น้อง
แล้วคุณจะมาดูยอดเงินทีหลัง
เฒ่าบ่เอาอีหยังบ่ล่ะ ฝากหลานแน่เฒ่า เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งอัน
เดี๋ยวเข้าไปดู
ซื้อให้ได้นี่สักก่อน
บ่ บ่เข้าเลยค่ะ
สีอะไม่นั่นว่ะ ไม่แจ๊ด ต้องเอาสีแจ๊ดๆ หน่อย
โอ้ย ชมพูเหรอ
โอ้ ทุกวันนี้มันต้องสีชมพูนะ
เสื้อเหรอ
เออ จะได้เข้ากับเสื้อ ใช่
ว่าสีแดง
ถ้าเข้ากับเสื้อต้องสีนี้เลยดูสิ เออ นี่เข้ากับเสื้อ
นั่นแหละ นั่นแหละ
ตัวอื่นนะคะ สีนี้สวย
สวย
ซื้อคู่สีป่ะคะ
สวย ตัวนี้แหละสวย เออ สวยค่ะ 100 เดียวค่ะ
80 บาท
ได้ติวกัน
คนสวยจะต้องใส่เกี่ยวข้าวชมพูอีกแล้วเหรอ
ว้าย อ่ะ ทำไมล่ะ
นี่กินแล้วมึงมาติดๆ ล่ะ เออ
ไม่ได้
บ่ได้ละก็บ่ได้นี่ล่ะ
มันพิมพ์หมายเลขแล้วมันจุดๆ เองอ่ะ เงินในบัญชีมันมี
แสดงว่าเงินในบัญชีหมด
ไปเลยปะคะ
ไม่ มันกดเข้าไปบัญชีมัน
อ้าว
เขาไม่มีสแกนจ่าย
คันซุบเข้าไปแล้วมันก็ต้องนั้นลิปสติกติดแล้วซุบมันสิบ่ได้เอาบ่
โอ้ย เอามาเงินสดนั่น
ทำนี่เหรอคะ คือหายใจบ่ออกนะคะ
เอาให้เก็บผมมาทีนี้
เก็บผมก็ได้
เก็บผมก็ได้
มันใส่เข้าไป
ใส่กางเกงยีนนะ
มันไม่ได้ติด
กางเกงยีนขาใหญ่
ไหน
นี่ไง
เออ เดี๋ยวไปเลือกดูก่อน
ลองอยู่สู่โต เสื้อผ้าเพิ่นสิขายบ่ออกก็ย้อนมึงลองนี่แหละ
โอเคแล้วบอก ติดตะขอได้ไหมพี่แจ๊บ สวยๆ ตัวนี้
ไหนไหนตัวนึงลองไปเมื่อกี้เนี่ย ลดได้เท่าไหร่
คนสวยลดหน่อย
นะคะ ซื้อส่งนะคะ
โอเค ลดแล้ว
ว่าสิมาหาเบิ่งซึ้งให้ยายนี คือบ่เห็นซึ้ง
ไปร้านคุณบ่
ไป งามงามถั่ว นี่ อ้าว เลือกเอา จะเอากี่ตัว แขนยาวนั่นเขา แขนยาวนั่นน้องบิ๊กน้องบอย ซื้อเสื้อไปให้หลานค่ะ รังสีหลานเยอะค่ะ ไม่ซื้อค่ะ มันจะไม่คู่กัน ยายนี่สั่งซึ้งเนาะ 32 34 สาม
เลื่อนกันแค่ 2 เซน
เนาะ แต่ราคาต่างกันสักใด
ตัว 30 เท่าไหร่คะ 460
และตอนนี้เด้
ตัวนั้นนะคะ
ลื่นกัน 30 บาท
30 บาท เออ มันจะลดให้อยู่ดอก
สมมุติว่าหนึ่งขนมเนี่ยมันก็สิลื่นกันจักก้อน
เออ
มันไงลื่นกันแค่ 2 เส้น
โอ้
ไม่ได้ลื่นกัน
คุ้มกว่าไปสิ
ฮะ
32 กับ 30 นี่คือลื่นกันแค่ 2 เส้น
อ๋อ
อ๋อ นี่สั้นเดียว
เอาตัว 32 นั่นแหละ เอาตัว 32 นั่นแหละจ้ะ ซื้อซึ้งไปหายายนี่
ตัวนี้คุ้มกว่า
อ่าฮะ โอเค
ไปงานก็ได้
490
สองชั้น ชั้นหนึ่งก็หนึ่งผัก ชั้นหนึ่งก็หนึ่งปลา
ก็ได้แล้วบ่คะ เอาคนออกมาพี่นางแล้วสิได้กลับอันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเรา จ้า จ้า ไต้หลอนไต้เปื่อย
ไต้เปื่อยอะไร กูก็ไม่มีมือถืออยู่เนี่ย
ค่ะ มึงถิ่มนะ เออ บัดมึงอยากใส่แล้วก็มึงก็ เออ ก็ยืมใส่เนี่ย กูจะ
มึงมาเอา มาเอา
กูจะเอาส้นฟาดอันคิ้วใหญ่ๆของมึงหั่นมันแตกซะเอานี่เด้ อุ้ย บ่ได้ฮอดใส่ได้สิจะอยู่หัวกันแดกลงน้ำของ
อ๋อ เขาเจ้าอยู่นี่เนาะ พี่นางมันนึกว่าอยู่ตึกมัน
โพดไปทางใดก็แตกสวดๆอยู่ ขอบคุณพี่นางหลายๆเด้อ มื้อนี้ฮักกะฮอดแล้ว วันจันทร์เบิดมื้อ มีสุจาน
โอ้ แสดงว่าดวงดีนี่มาถึงวันเนาะ
ดวงมันบ่ต้องใช้ดวงดอก มาวันจันทร์แล้วมันก็พอโลด มันบ่จำเป็นต้องใช้ดวงนะคะ มาตลาดวันจันทร์นะ <laughs> ไปเด้อพี่นาง ขอบใจหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่พี่ ขอบคุณหลายๆนะพี่น้อง เป็นว่าคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ก่อนค่ะ ฮอดด่านแล้ว แต่ว่ารอเวลาเพิ่นเปิดอันนี้ก่อน ตม. นะคะ
ใส่นี่กูมากูอีซื้อส่งนี่
ครับ โพดโพ ไปแล้วพี่น้อง ติดตามคลิปหน้า
เบียร์เมื่อคืนนี่นะ สิได้เงินเด้ ตื่นมาแล้วถูก
ซั่นกูได้หลายชุดแม่นบ่
ว้าว
ซั่นกูบ่แจกนะเนาะ
เบียร์ก็แพงแท้ๆ
600
กินกับเมาคือกันอยู่
โอเค
ลัง 600
โอเคแล้วพี่น้อง
600 หรือ 700
ติดตามคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า
บ้านเฮาได้สองลัง